เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
โรงงานขุนแบงค์ปั๊มพระจังหวัดแพร่ ผลิตด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยจากทีมงานคุณภาพครบวงจร สนใจโทร 0961843269 ขุนแบงค์เราจะดูแลอย่างดีที่สุด ลูกชิ้นหมูผลิตจากเครื่องจักรอันทันสมัยพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดหมูยอ น้ำยำสัญลักษณ์หมู 3 ตัว ตรา PJP ผลิตโดย PJP Food จำกัดโทร 027562340 กินได้อร่อยดี มีความสุข
ยายเมียนพาหลานสาวกับหลานชายมาที่สวนมะยงชิดเขาบอกลูกโตเท่าอะไรเท่าไข่ไหม
เท่าค่ะ
เอาหวานไหม
หวาน
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
<laughs> สวนทรัพย์ทวียินดีต้อนรับเย้ อะไรนี้เราปลูกมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อเข้า16 ปีค่ะคุณยาย
16 ปีนี่ความหลังจากที่เตี่ยเสียไป
ค่ะ
เตี่ยชื่ออะไรนะ
ชื่อทวีค่ะก็เป็นที่มาของสวนเขาเป็นทรัพย์ของทวีชื่อสวนทรัพย์ทวีค่ะ
ทวี โอ้ค่ะอยู่ที่ตำบล อำเภอ จังหวัด อดีตชาละวันแต่ที่สำคัญที่นี่คือสวนมะยงชิดที่คิดถึงเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเราจึงปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ
ซึ่งจังหวัดพิจิตรของเรา มีเกษตรกรปลูก มะยงชิดกับมะปรางเนี่ย นะครับก็ประมาณ 2,000 กว่าไร่
โอ้โหมหาศาลเลย
นะครับ ครับ แล้วก็จุดเด่นของเราคือหวาน และกรอบและลูกใหญ่ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ทั้งหมดที่มายืนอยู่นี่ทุกภาคส่วนเพราะฉะนั้นวันนี้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต้องแก้ก่อน ผลไม้ต่างๆที่อำเภอสากเหล็กเหลือจนไม่รู้จะเหลือยังไงเพราะฉะนั้นรัฐบาลแก้ไขเรื่องอื่นได้หมดแล้ววันนี้ต้องแก้ไขเรื่อง มะม่วงมะปรางสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอร่อยอร่อยเพราะฉะนั้นรัฐบาลช่วยเราหน่อย
สำหรับในช่วง วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคม
จ้ะ
ที่จะถึงนี้นะครับ
จ้ะ
จังหวัดพิจิตรของเราจะมีการจัดมหกรรมของดีเมืองพิจิตร ประจำปี 65
แล้วก็มางานวันที่11ถึง13ให้ได้เดือนมีนา
ต้องมาต้องมาต้องมาแล้วจะรู้ว่ามันเป็นของดีจริงๆ
ใช่ไหมใช่
การท่องเที่ยวมีหลายแบบ
จ้ะ
ก็ท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็เป็นอีกด้านหนึ่งคนมาชมสวนแล้ว
นั่น
ได้ชิมได้ ซื้อไปทานแล้วก็ปลอดสารพิษด้วย
ท่านผู้ว่าของเราไม่ว่าจะเป็นนายกประธานสภาในอำเภอต่างๆที่อยู่อำเภอสากเหล็กในจังหวัดพิจิตรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องนิดๆที่จะต้องเข้ามาแก้ไขพัฒนาต่อยอดแต่ที่สืบทอดก็คือการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว ผลไม้ที่หนึ่งเดียวที่เรามีความสุขก็คือมะยงชิดลูกเป็นชนิดลูกเท่าไข่ไก่และที่สำคัญมะม่วงของเราในไซส์เป็นแสนๆตันเพราะฉะนั้นเราจะทำไงกันท่าน และท่านผู้ว่าท่านบอกว่า อย่างอื่นไม่สำคัญ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
มะยงชิดนี่ปลอดสารแน่นอนเพราะว่ากินโดยไม่ต้องล้างปลอดภัยแน่นอน
ดินดี
คือพื้นล่างเนี่ยลงไปสักเม็ดนะครับจะเป็นพื้นลูกรัง แล้วก็กินแล้วกรอบ ถ้าจะไปกินที่อื่นนี่ไม่กรอบครับ
เดี๋ยว ท่านประธาน จะให้กินลูก
เอาไว้ฝากผู้ใหญ่เลย
ไม่ใช่จะกินลูกหลังหรือจะกิน มะยงชิด
พื้นดินมันดี พื้นดินดีและมีที่เดียวครับมี
ที่ สากเหล็ก
สากเหล็ก
แล้วเราเององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเนี่ยเราพร้อมยินดีและก็สนับสนุนเพื่อปากท้องคนพิจิตรครับ
ตอนนี้เราก็มาท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมนะครับ อย่างเช่นวันนี้เรามาเที่ยวสวนมะยงชิด
กรอบอร่อยครับ
นะ
กรอบครับ กรอบนอกหวานนุ่มหนุบในครับ
ได้มีการส่งเสริมกลุ่มเกษตร ผู้ปลูกมะปรางมะยงชิดเนี่ยมาโดยตลอดอยู่แล้วฮะ
ลูกใหญ่มากครับ
เท่าไข่
เท่าไข่ไก่เลยครับ
แล้วปลอดภัยไหม
ปลอดภัยมากครับปลอดภัยเพราะจะใส่ปุ๋ยชีวภาพตลอดนะครับ
เพราะว่า
ประชากรทั้งหมดที่ได้รับความเดือดร้อนทางทำสวนทำไร่เนี่ยมีเรื่องอะไรที่ท่านสนับสนุนได้ท่านสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
อบจ.พิจิตรพร้อมนี่แหละค่ะที่จะส่งเสริมเข้าไปพัฒนาต่อยอดสิ่งที่สำคัญคือเราเข้ามาแล้วต้องพัฒนาค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคมนะครับ หน้าโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนะครับ ขอเชิญชวนชาวพิจิตรกลับมาเที่ยวที่บ้านนะครับ เทศกาลของดีเมืองพิจิตรมะยงชิดจังหวัดพิจิตรครับ
เยี่ยม มะปรางลูกเท่าไข่แล้วก็ปลอดภัยต้องมาที่สวน ตำบล อำเภอ จังหวัด
บ้านทุ่ง